โอเคค่ะเพลงหนึ่งกินเลยนอน เพลงสุดท้ายในช่วงวิชาเช้าพื้นฐานนาฏศิลป์คือเพลง ขึ้นช้างนิมิต ฝึกท่ารำโขน ในช้างนิมิตมันจะมีท่า นี้ครับ ขึ้นพระวอเนาะจะเติมไปคือท่า กวัดเกล้า ทวนเมื่อวานนะทวนซ้ำเมื่อวานนะ กวัดเกล้า จีบ ยาวดูให้เข้าใจได้นะ สะบัด จะลดแค่นี้จบแล้วหลังจากนั้นเราจะกลับไปที่จีบยาวเหมือนเดิมคือจบเลยครับ มันจะหมดตรงนี้หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนฝั่งโดยการเชื่อมด้วยกระวัด เกล้า แล้วก็ก้าวออกปั๊บจีบยาว ถูกต้องดูข้างหน้าสะบัด จะลดแขนตึงโชะ ไปสะบัดแล้วจับจีบยาวจบถอย ปั๊บกระวัดก้าวมา หน่อยหนึ่งใช่หลังจากนั้นจะเป็นบัวชู บัว ชู ฝักเล่นมือปึ๊บ จะลด ปั๊บ ฝั่งหลัง ถอยปั๊บเชื่อมจีบท่านี้ปั๊บแล้วก็สอดมือขึ้นบัวบานก้าวออกดูโคนข้างหน้าปั๊บวางหลัง เล่นมือเอียงนอก เยี่ยมจะลด กับบัวชูฝัก ถอย ขอต่อจบท่านานางนอนเหมือนกันก็จีบเหมือนกันนางนอนก็ก้าว และนางนอนนี่ท่าสุดท้ายนะไม่พลิกมือ จะลด จะลดวางหลัง เปาะ ปั๊บ ปั๊บแล้วก็จีบ ปั๊บ ปั๊บดูข้างหน้า ปั๊บ ปั๊บแล้วเราจะจบท่านี้นะหมด หมดด้วยความหลัง เยี่ยม ปึ๊บ หลังจากนั้นจะสอดสร้อยครับเอียงนอกยก ปั๊บแล้วเปลี่ยนเอียงก่อนแล้วถึงจะค่อยวางดูจังหวะนี้แล้วหันไป ท่าลายเชื่อมนภาพร ประเท้านอกนะฮะพอเราสอดสร้อยมาใช่ไหมครับวางป่านอก เชื่อมสอดสร้อยไอ้ นภาพร ปั๊บ ลง ปั๊บย้อน แล้วก็เก็บนภาพร ปุ๊บกระทบหลังจากนั้นจะเล่นจังหวะที่เล่นตัว1กระทบ2กระทบ3กระทบ4กระทบ5แล้ว จบที่เอียงใน6หลังจากนั้นปุ๊บเราจะเอียงนอกแล้ว ลดมือลงนะถอย เพื่อจะปรับเป็นหอก เดี๋ยวรับตามกันนะไม่ได้ไม่เป็นไรเหาะเรารู้อยู่แล้วเหาะท่านี้ นะคะยืดเก็บแล้วจีบเปลี่ยนเอียง มาเป็นเหาะอีกครั้งหนึ่งปั๊บเราเป็นเทวดาเราต้องเดินทางโดยการเหาะนี่คือท่าเหาะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บลำไล่เลย เนื่องจากเพลงสั้น บางสุริยา ก้าววางส้น ถอย มาแล้วจบที่ส่งหลังป้องหน้าแล้วยืด โอเคเข้าเพลง จบเพลงนี้จบท่านี้แล้วเดี๋ยวให้พัก5 นาที ยืนนะยืน เวลายืนให้หน้าหันหน้าตรงก่อน รอเพลง เบาหน่อยเบาหน่อย ก่อน ดูตรงข้างหน้า เบาจะค่อย หยิบยาว สบาย โอเคพัก5 นาทีพัก5 นาที